ขาดก็บ่ได้ขาดปานใด
บายดีป่าดี
คันปั่น
มาหยัง
ย่านเลยถอก
มา
สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน
ขอบ่ไปเด้อ
มื้อนี้มาเบิ่งธุรกิจใหม่ พอดา ธุรกิจมืด เราอย่าไปไกลเลย ไม่ควันกลุ่มกัน
ทางงามอยู่ถ่านงวดนี้นะ
ธุรกิจมืดพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
เมื่อกี้นี่ไอ้ดาวโทรมานำว่าซั่น ลืมบ่าวดาวว่าซั่น <laughs> ห่วย บ่าวดาวแต่งตัวว่าสิเมือแล้วว่ะ คือเขามีสมอยเขาบ่ได้บอกได้เว้านะว่ะ ก็เลยมาจกถ่าน <laughs> ไอ้ดาวโทรนำว่าซั่น กระเทินเลย กระเทินเลยจกถ่าน แล้วจกถ่านมันแล้วก่อนจังสิเมือนำหลัง
แล้วเปิดเตาเลย บ่าวดาวโทรมานำมันได้ก็ได้
เมือนำหลังเอา
อย่าเฮ้ย พี่น้องเฮ้ย
ฮะ
พี่น้องกันไปอย่า
โดย
เมือนำหลังว่าซั่น ไปสะดีกว่าบ่ไปนะลอย
มีทั้งดาวทั้งเดือน
บ่ไป ข้อยก็บ่ไป
แล้ว
ไปแล้ว
บ่ไป
ไปแล้วลูกเอ้ย
บ่ มันสวยเลย
บ้า มาฮอด 8 โมงติ
7 โมง 20
โอ้ย
เอ้ย สิฮอด
พอดีจกเตาแล้ว ไปแล้ว
กำลังว่าสิตำหมักถั่วให้กิน ว่าบ่มีแนวกิน
โอ้
ถั่วยาดอนเอาให้
แท้เลยตำ
ยาดอนเอาให้ซื่อๆ ยาดอนเอาให้ซื่อ
ยาดอนเอาให้ตัวก่อน ตัวแม่ตำ
ขอสิไป
ได้จักสอบแล้วนี่ พี่น้อง
ก็ได้สี่
ได้สี่แล้วว่าซั่น เต้าที่สองพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ จกสุดก่อนนั้นได้หกว่าซั่น ผู้ตั้งเรียนอยู่
ออกมาหายใจบ่
ตอนนี้ได้สี่แล้ว โอ้ คือสิมานอยู่เพิ่นว่าเต้านี่
ว่าเกือบเสียแล้วพี่
เนี่ยกิ่งหนึ่ง
สอบที่ห้ากำลังใส่กระสอบ เต้าหนึ่งบ่นี่นะ ข้างนี่นะ ข้างนี่นะ เต้าหนึ่งบ่
ประมาณนี้
ปาดโต
ยังได้ก็สองเต่านะเนี่ย อันพื้นยังอยู่นี่นะ เต็มที่นะ
ช่องเต่าก็พอดีเลย
สองเต่านี่แหละ
หมดยา
ห่างอะ 7 7 บวก 7 10
ค่ะ ถ่านงามเนาะ
สี่ ข้าวแปดอะ
ไม้หยังนี่
นี่ไม้เหมือด ไม้เปื่อย ไม้จิก ไม้ติ้ว
เอ้ย แปด
มีถูกใส่เนาะ
มีเบิดทุกไม้
มีหลาย ไม้รวม ไม้รวม
หอมขี้เหล้าเด้ลุง
ตำขี้เหล้าเด้เนาะ
คือ <laughs> หอมเลยว่าท่านได้ต้มแล้ววะ เออ เขยใหม่พี่น้องเอ้ย มาจกเตาอยู่เฮือนเขยใหม่ ตัวเพิ่นแต่งงานมื้อวานซืน
วานหรือซืน
มื้อซืน
เจ้าให้ใส่เสมอมันบ่เป็นดอก มันบ่ให้เข้าเนาะ
เออ ก็แม่นอยู่ ว่าพื้นกระสอบมันนั่น
กระสอบมันน้อย ปั่นกันมันจะเสมอกัน
บ่ได้ไป
สอบบ่พอบ่ เบิดเท่านี้
พอแล้วผู้ยังอยู่ทุกคน
กินขนมปลาลอยเฮาสองคน หนูน้อยยังบ่ได้ไปโรงเรียน ถ้า
เขามาแล้วจังหันน่ะบ่
ยัง
มีเพลนนำบ่
มี
บ่ได้ไป น้องอันก็บ่ได้ไป แม่ออนบ่ไปเด้อ
จกแล้วก็สิลงเพิ่นว่า
บ่ไปเด้อแม่ออน บ่ไปเด้อ
สอบที่ 5 แล้วเนาะ นำเจ้านะ
เด้อแม่ออน
มานสุดน่ะเจ็ดสอบว่าซั่นบ่
ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดสอบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่
ได้ก็สิได้ประมาณเจ็ดเนาะ
เอาเลยเด้อ
แต่ก่อนน่ะมันบ่ใหม่เด้
จะเอ้ยออกเด้อจะ
มันส่งกะย่างไปแล้วบ่มีรถ
ไปน้ำพุนว้าย พัง
พังซ้ำ
อ้าโต
ต้อง
คันพังละสิ
พ่อใหญ่ลองจัดอยู่ในเตา มา
ทานน้ำได้พี่น้องเอ้ยหมด
กะเนาะ รังเก่งๆ เลย
โอ้ สุดยอด
สุดก็สุดหมด มันบ่สุดแล้ว
ใหม่บ่สุดนี่
ใหม่หมด
สน มีสนน้อยหนึ่งนะ
สนน้อยหนึ่ง พอดีเป็นเสียนอ้อย
พอดี
นะ ท่อนใหญ่บ่ได้เหลือหลายเด้อพี่นะ น้อย
นั่นแหละจังหวะนะ ว่าพอดีงามซ้ำนี่นะ
เอาเลย อ้อย
จกน้อยๆ เพิ่นซุเพิ่นจกขึ้นมาแล้ว ซุเพิ่นก็สิลงต่อ
แม่น
โอ้ เสียงเท่
พื้นยังหลายเติบ ยังสิได้อยู่หว่างสอง
เพียงบ่าเจ้า เพียงบ่าเจ้า
สองเตา
เพียง
หาก็ได้
เพียงหูเจ้า เพียงที่แห่เจ้า
หาก็ได้สองเตาเนาะ ลงก็สิบ่ได้บ่ สี่เตาทั้งหมด
รอบแรกได้หกสอบ
รอบสองยังผลกวดยังบ่ทันออก
รอบ
เมือส่งหนูน้อยไปโรงเรียนก่อน เอาไปเมือกินข้าวจั่งไปโรงเรียนเฮา
ลูกพี่กินข้าวแล้วจ้ะลูกพี่ ปั้นที่หาค่ำนะก่อนนะ
ข้าวดอกลูกพี่เจ้า
ไปเลย
แล่นมา
นี่พี่น้อง ผู้เพิ่นแต่งงานมื้อวานมื้อซืน
มื้อวาน
สวยเนาะ
คืนมื้อวาน วานคืน มื้อคืนวาน
เออ เราล้างหม้อสิต้มเหล้า มารอบนี้ลงแล้วว่าซั่น เก็บบ่แหละ อันนี้ก็แม่นบ่ลุง อันนี้ ได้หกสอบนี้
แปด
โห คือหมานแท้ ได้แปดว่าซั่น พอหนูน้อยเขาในเปลี่ยนที่กัน ได้แปดสอบ แปดสอบครึ่ง อันกุดๆ นี่ก็แม่นบ่
ประมาณอยู่
หนูน้อยไปนำเสี่ยว อ้าว ขอจมบ่ <laughs> สีเดียวกันเลยครับอันนั้น <laughs> จนแนมบ่เห็นนะพี่น้อง
ดำปื๊ด
โอ้โห เป็นไผเลย
โอ้ น่ะแนมเข้าไปเฮาบ่เห็นหมดคน สีดำส่ำกันเลย
เรือดำ
ลงเติบแล้วนี่เฮาลงกะ
ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงอยู่บ่ได้ บ่เหลือแล้วเนาะ
นี่บ่อนเพิ่นดังไฟ เบิ่งทางนอกน่ะน้อย แต่ว่าทางในมันใหญ่ มันอันน่ะ โกนมัน หก สอง ได้แปดสอบ เตาก่อนได้หก หากันได้ 14 14 สอบครึ่ง อันนี้ก็เลือกเก็บเอาได้อยู่ ตื่มกัน มันกองใหญ่เลย แต่ว่าตัวดำๆ นะของเขาเจ้า แม่นแต่อันใหม่ของสิเพิ่น คอกหมู ธุรกิจมืด พู้นแหละ แล้วลงเตาแล้ว พู้นแหละสิได้เมือ งานผูกแขนน้องเหนือ
กินดองบ่
ผูกแขนออกกำลุง ไม้ตุ้มกาก็มี หนูน้อยไปโรงเรียนเลย ยังคือตีกัน เบิ่งหมูลุงแดง คือเป็นตาย้านนะ หมูแม่พันธุ์เราอะ ห้าโต ขี้หมูเราเพียบ มื้อนี้ร้อยมันตีกันมันสิได้เลย ต้นมะฮุ่งเราเอาต้น ง่ามันแตกออกเนาะ แต่กี้นั่นยังบ่จักเล่าแล้วเนาะ คือเป็นหมุง ฮูแพวเพิ่น ฮูไผ่เพิ่น หน้าบ่ได้เป็นสีบ่ ออกมาแต่เตาน่ะ จำซาลี่แล้วบ่
โอ้ บ่ต้องห่วง แข็งแรง
เบิ่งเปิดแฟลชให้เบิ่งก่อน
จ๊ะเอ๋
มันเป็นโกนลงหลุมเนาะ
ไปได้พี่น้อง อัดดังแล้วก็
ดำปืด ให้โซ่ก็ลงด้วยเนาะ
<laughs> จะเป็นโลโซ่อยู่ มีแต่สวนผักเขาเจ้าเนาะทางน่ะ สวนผักปลาทองบ่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี